ค่ะนะคะวันนี้ก็มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton เนาะวันนี้ก็จะเอาสีผมนะคะที่เป็นสีแฟชั่นหรือว่าสีค่อนข้างที่จะสว่าง เป็นสีหลายๆสีนะคะ ผสมกันแล้วก็อำพรางผมขาวได้ด้วยนะคะ วันนี้ Star จะมีสีมาแนะนำนะคะ ทั้งหมดนะคะที่ทำบนหัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นสีแบบ Blonde Copper นะคะด้านหลังนะคะนางแบบผมสั้นใช่ไหมคะแล้วก็มีความหยิกด้วยนะคะเขาก็อยากให้ เปลี่ยนลุคอยากให้ create ออกมาที่มันไม่เหมือนเก่านะคะ สีเดิมของเขาจะเป็นสีที่ออกชมพูม่วงแบบออกพาสเทลแล้วก็ผมมันแห้งๆกระด้างกระด้างนะคะสตาร์ก็เลยใส่ลุคนี้ไปให้นะคะ เพราะว่าจะได้พอปขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ที่สำคัญก็เราจะใช้สีนะคะของเบอร์เจ็ดทับสามสี่นะคะ ออกแบบ medium blonde นะคะ มีความ copper มีความแดงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีเวล่านะคะ ก็ไปใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะใส่รายละเอียดสีไว้ให้ด้านล่างนะคะ ในช่องคำอธิบายเนาะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ใช้นะคะ ก็คือสี New Blue นะคะ สี New Blue เนี่ยเป็นสีที่ ของเวล่าเป็นสีแบบ Color Create เป็นสีที่เหมือนสีเคลือบสีแว็กนะคะ ไม่ต้องผสมกับไฮโดรเจน แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือ Pink Magenta นะคะ Pink Magenta เนี่ยก็คือเป็นสีที่ออกชมพูบานเย็นนะคะ ตอนนี้สตาร์ทิ้งกล่องไปแล้ว เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ว่าสีของเขาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ create ลุคนี้ได้ยังไงนะคะ คอยติดตามชมกันค่ะ
นางแบบคนนี้นะคะเป็นชาวอเมริกันนะคะแล้วก็มีผมค่อนข้างที่จะเส้นเล็กมากๆนะคะสตาร์ก็เลือกใช้นะคะตัว เจ็ดสามสี่ ตัวนี้นะกับ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ใส่เฉพาะด้านหลังเนาะถ้าใครไม่มียี่ห้อนี้สามารถที่จะใช้ L'Oreal หรือสามารถที่จะใช้สีตัวอื่นแทนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ลีน่าสตาร์ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรแต่ว่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็ใส่ไว้ให้นะคะในช่องด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวใส่ไว้ให้หน้าจอด้วยเนาะสีออกแบบแนวบลอนด์แดงหรือว่าแนวแบบ copper อะไรประมาณนี้นะคะ ออกทองแดงน้ำตาลทองแดงแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มันจะช่วยปิดผมขาวด้วยเพราะนางแบบมีผมขาวด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ วิธีเทคนิคที่ใช้นะคะก็คือใส่กระดาษฟอยล์นะคะ ตัวสีฟ้าก็ใส่ไว้ในกระดาษฟอยล์นะคะ ตัวสีที่เป็นน้ำเงินอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวสีชมพูก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ใส่ไว้ในกระดาษฟอยล์แยกกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะผสมกัน แล้วก็จะออกมากลายเป็นสีม่วงอย่างเดียวเลยนะคะ จะไม่เห็นถึงความต่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเทคนิคที่สตาร์จะเอามาบอกกับคุณผู้ชมว่าสีแฟชั่นแบบ bright ๆมี contrast เยอะๆนะคะ สามารถที่จะอำพรางผมขาวได้เช่นเดียวกันลองไปทำตามดูกันนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมส่งผลลัพธ์มาแชร์กันนะคะ ว่าได้ผลหรือเปล่าได้ผลยังไงนะคะ ประทับใจหรือเปล่ากับสูตรนี้เนาะ วันนี้นะคะสตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมที่จะกดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปให้สตาร์ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมดู playlist อื่นๆนะคะถ้าเกิดสนใจที่จะทำสีผมในแนวอื่นที่ไม่ได้แบบแนว contrast นะคะอย่างเช่นการฟอกผมยังไงให้ผมไม่ขาดฟอกผมยังไงให้ผมยังอยู่ในสภาพดีแล้วก็ทำสีต่อไปได้อย่างติดทนนานนะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ